ราศีมังกรได้9เหรียญนะฮะ
เป็นไงบ้างคะอาจารย์โอม
เพราะนั่นคือดวงดาวราศีมังกรในช่วงของหลังจากสงกรานต์หรือไม่ก็ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยจะมีโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับด้านของมีค่า
อืม ค่ะ อ๋อยินดีด้วย
ของมีราคาหรือไม่ก็มีโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงินเกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะดวงชะตาที่ผ่านมาเนี่ยติดติดขัดขัดหรือไม่ก็การเงินเนี่ยค่อนข้างจะหมุนไม่ค่อยทันเท่าไหร่
อืม
แต่จากนี้ไปดวงการเงินของราศีมังกรในช่วงเดือนเมษาเนี่ยจะดีขึ้น
อ้อยินดี
หรืออาจจะได้ของถูกใจของมีค่ามีราคาก็ได้นะฮะตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะซื้อง่ายขายคล่อง
ค่ะ อืม
นะฮะหรือถ้าเป็นในตำแหน่งการงานก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าหรือรุ่งเรือง
อ่า
นะฮะเหมาะแก่การโยกย้ายขยับขยายทำอะไรเพิ่มเติม
โอ้ดีมาก
ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็ถ้าจะซื้อหาของชิ้นใหญ่หรือวางแผนซื้อของมีค่าหรือได้ของถูกใจก็ใช่ก็ได้เหมือนกันนะฮะถ้าเป็นเรื่องความรักก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเงินทองผลประโยชน์
ๆค่ะ ค่ะ อ่า อืม
มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรักแบบอุปถัมภ์ค้ำชู
สายเปย์นะ
หรือตัวเราเองก็ได้เปย์คนรักก็ได้
อืม อ่าเอื้อกัน
หรือคนรักมาเปย์ก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะได้ซื้อของมีค่าของสวยงามให้กันและกันนะฮะหรืออีกมุมหนึ่งก็คือดวงราศีมังกรในช่วงของเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์รักสวยรักงาม
ใช่ค่ะ อื ม ค่ะ
มีเกณฑ์แต่งตัวมีเกณฑ์ได้ซื้อของมีราคาเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องสำอางนะฮะตรงนี้นะ
ค่ะ
จัดเต็มเกี่ยวกับความสวยความงามคุณผู้ชายก็เหมือนกันคุณผู้ชายก็จะรักสวยรักงามเหมือนกันเพราะคุณผู้ชายตกตำแหน่งไพ่ในเรื่องเกี่ยวกับด้านความสวยความงามเข้ามา
อืม อ่า ค่ะอื
ประมาณนี้นะฮะเพราะนั่นคือในช่วงเดือนราศีเดือนเมษาเนี่ยชาวราศีมังกรจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินและก็รักสวยรักงามประมาณนี้นะฮะ
ม อ่ายินดี